สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
คลิกคลี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับกับรายการ ลิสต์เรื่อยเปื่อยกันใน EP ที่ 96 กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับเด็คอัศวินสุริยันไกอา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู deck list กันเลยว่ามีเชียร์อะไรกันบ้าง นี่ก็เป็น deck list คร่าวๆของเรานะครับ อันดับแรกก็มาดูกันในส่วนของ main deck กันก่อนนะครับว่ามีเชียร์อะไรกันบ้าง เริ่มจาก monster นะครับ เปิดมาด้วยเฟรมเวลการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ด tuner เวล1ใส่มาเผื่อได้ใช้ June Warrior ใส่มา2ใบ Dark Fire Soldier ใส่มา2ใบ ปิดด้วย Mister Volcano เหล่ามอนเหลืองทั้งหลายของเรานี่ก็มีเทครับอยู่นะครับ ไม่รับผลของ skill Drain Infinite Impermanence แล้วก็ Droplet ครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกันเลยทีเดียว น้องคุริคาระใส่มา 3 ใบ ใบนี้ก็เอามาแบก deck นะครับแม็กซี่ใส่มา 3 ใบสโนว์ดับบิดใส่มา 3 ใบ น้องอุระระใส่มา 3 ใบเทนยีสปิริตมาปุระเอฟเฟกก็คือถ้าเราไม่มี monster ที่มีเอฟเฟกอยู่เลย เราสามารถ special การ์ดใบนี้ออกมาจากมือได้ แล้วก็อีกเอฟเฟกหนึ่งก็คือเอฟเฟกกัน target ให้กับ monster ที่ไม่มีเอฟเฟกของเรานะครับ negate แล้วก็ทำลาย Miracle Synchro Fusion ใส่มา 2 ใบครับ อันนี้ก็เอาไปทำฟิวชั่นนะครับ โดยใช้ monster ที่อยู่ใน field หรืออยู่ในสุสานเพื่ออัญเชิญ fusion monster ที่มีการ์ด synchro ติดอยู่ในเทคของสามัญประจำช่อง Unexpected ใดไม่ได้ใช้นานแล้วคิดถึงเหมือนกันนะครับเนี่ย special มอนเวล4หรือต่ำกว่าที่เป็นมอนเหลืองจาก deck ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี monster ใน field Fusion Armament เอฟเฟกก็จะคล้ายๆกับไอ้ Fusion Deployment นะครับ แต่ใบนี้จะเป็นการ special การ์ดที่เป็นวัตถุดิบจาก Extra Deck หรือสุสาน Fire Recovery เอฟเฟกคือทิ้ง 1 ชุบมอนธาตุไฟ 1 ตัว แล้วก็เอฟเฟกจากสุสานครับ เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ เพื่อที่จะเลือกการ์ดธาตุไฟ 3 ตัวที่ถูกรีมูฟอยู่ หรืออยู่ในสุสาน เอากลับเข้าไปใน deck แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ Power of the Guardian ทุกครั้งที่มีการสั่งโจมตีเกี่ยวพันกับ monster ที่สวมการ์ดใบนี้อยู่ วาง spell counter ลงการ์ดนี้ 1 เม็ด ทุก spell counter ที่อยู่บนการ์ดใบนี้จะเพิ่มพลังให้กับ monster ที่ถูกใบนี้สวมใส่อยู่คูณด้วย 500 แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือเมื่อการ์ดที่สวมใบนี้อยู่จะตายจากเอฟเฟกต์หรือจาก battle เราสามารถรีมูฟ spell counter 1 เม็ดแทนได้ Piercing the Darkness เอฟเฟกก็คือจั่วหนึ่งเมื่อมีมอนเหลือง special หรือ normal ออกมาใน field เรา เอฟเฟกที่ 2 ก็คือปั๊มพลังให้กับ monster ของเราถ้าเกิดว่าไปตีกับมอนอีกฝ่ายสำหรับ monster ที่มีเวล 5 หรือสูงกว่าที่เป็นมอนเหลือง หรือ monster พิธีกรรม fusion synchro Xyz ที่เคยใช้มอนเหลืองเป็นวัตถุดิบ Forbidden Droplet ใส่มาให้รู้สึกดี Infinite Impermanence ใส่มา 3 ใบ The Huge Revolution is Over ใส่มา 2 ใบ Synchro Zone ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถสั่งตีได้นอกจากมอน synchro เท่านั้น ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner synchro monster ถูกส่งลงสู่สุสานไปเราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบเหล่านั้น special การ์ดนั้นออกมา ถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญด้วยวิธีนี้การ์ดนั้นจะถือว่าเป็น tuner เอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือการทำ Accel Synchro ใน turn อีกฝ่ายนะครับ โดยการส่งการ์ดใบนี้ลงสุสานไปใน main phase อีกฝ่าย แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Extra Deck นะครับ เปิดมาครับกับ S Monster ประจำ deck ของเรา Gaia Prominence The Fierce Force เอฟเฟกก็คือเมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งาน effect monster จากมือหรือสุสานเราสามารถทิ้งหนึ่งเพื่อ negate ได้ แล้วก็ทำลายไปซะ อีกเอฟเฟกหนึ่งก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ตี monster อีกฝ่ายตายจาก battle เราจะได้ชุบมอนธาตุไฟหนึ่งตัวจากสุสาน Synchro เวล5 Laval Dual Slasher ใส่มาเผื่อได้ใช้ครับ Moody Mud Dragon ใส่มาเผื่อได้ใช้เหมือนกันครับ เอฟเฟกก็ช่วยในการ fusion Black Rose Dragon ในกรณีที่อีกฝ่ายบอร์ดหนาเกินไปแล้วก็เรียกเป็น Black Rose มาเคลียร์แผงนะฮะ แล้วก็ S Monster ประจำ deck อีกตัวของเราครับ Gaia Blaze The Force of the Sun เมื่อการ์ดใบนี้ตีมอนอีกฝ่ายตายจาก battle เราจะสามารถตีได้อีกรอบหนึ่ง อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือในช่วงจบ Battle Phase เราจะได้หยิบมอนธาตุไฟจากสุสานขึ้นมือตามจำนวนการ์ดที่การ์ดใบนี้ทำลายไปใน turn นี้ Lava Wall X Lord เมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งาน effect monster ใน field หรือจากมือ Quick Effect ทำลายการ์ดใบนั้นและยิง life point อีกฝ่าย 1,000 point บาโลเน่เดฟเลอร์ใส่มา 1 ใบ Number 41 บากุสกาเดอะเทอริบายลิงสไปเดอร์ใส่มา 2 ใบเปดาแพนเวอร์เตอนาคอนดาโพรมิเทียนพรินเซสเบสทาวเวอร์ออฟเฟลมตราบเท่าที่การ์ดใบนี้หงายหน้าใน field เราไม่สามารถ special monster ได้นอกจากธาตุไฟ turn ละครั้งในช่วง main phase เราสามารถชุบมอนธาตุไฟจากสุสานเราได้ เอฟเฟกต์ถัดไปก็คือเมื่อ monster special ออกมาใน field อีกฝ่ายในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานอยู่ เราสามารถทำลายมอนธาตุไฟใน field เรา1ใบ แล้วก็ monster ที่อีกฝ่ายควบคุม1ใบ เพื่อที่จะ special การ์ดใบนี้ออกมา แล้วก็ปิดท้ายด้วย Amphibious Swarm Ship Amberwell การ์ดใบนี้เพิ่มพลัง 200 ต่อจำนวนการ์ดลิงก์ที่อยู่ในสุสาน เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลาย เราสามารถชุบ monster link 3ในสุสานผู้เล่นฝ่ายใดก็ได้ แล้วก็เอฟเฟกต์จากสุสานครับ เมื่อลิงก์3หรือต่ำกว่าที่อยู่ใน field เราถูกทำลายจาก Battle หรือเอฟเฟกต์เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากสุสานเพื่อที่จะทำลายการ์ด1ใบใน field ได้ หลังจากนี้จะเป็นการ duel 5ตาติดครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู replay กันเลย มาครับกับเกมที่ 1 ของเราเกมนี้อีกฝ่ายก็ได้เริ่มก่อนเราครับเปิดด้วย Foolish Burial Good โม่1ใบครับเป็น Ice Barrier แล้วก็ search ต่อครับเป็น Ice Jade ทำการทิ้ง 1 ใบครับเราก็ไม่รอช้าครับขึ้นเป็น chain ที่ 2 ครับเป็นแม็กซีของเราเพื่อที่จะจั่วการ์ดขึ้นมือครับเอาเชิญลำเลยครับคุณพรี special token ออกมาครับเราก็จั่วหนึ่งครับอีกฝ่ายเปิดด้วย Triple Tactic Talent ครับจังหวะนี้จั่วไป 2 ใบครับหลังจากนั้นเรียกออกมาเป็นน้อง Ice Jade เอเจรินีครับทำการใช้เอฟเฟกต์ search 1ใบที่เป็น Ice Jade แล้วก็ union ครับเป็น Ice Jade Creation จบ turn เข้าสู่ turn ของเราครับได้เวลาโต้กับอีกฝ่ายครับเปิดด้วย Piercing the Darkness อีกฝ่ายก็ขึ้นเป็น chain 2ครับเป็นแอเจลิเน่เราก็ขึ้นเป็น chain 3ครับเป็นน้อง Ghost Rabbit ทำการทำลาย S Monster ประจำ deck ของอีกฝ่ายไปครับแล้วก็เปิดเป็น Piercing Darkness อีกใบครับเปิดด้วย Unexpected Die special ออกมาเป็น June Warrior ครับเมื่อเรา special มอนเหลืองเราจะได้จั่วการ์ด1ใบครับแล้วก็ Normal เป็น Dark Fire Soldier ใช้ monster ทั้งสองใน field ของเราครับทำการ tuning เรียกเป็นไกอา Blaze The Force of the Sun และอีกฝ่ายก็ขึ้นเป็นการ์ดเวทครับทำการลดพลังไกอาของเราแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาครับการ์ดในมือของเราตอนนี้มีเวทสวมใส่2ใบทำการตีไปที่ Ice Jade Creation ครับพร้อมกับขึ้น chain 3 เป็น Piercing the Darkness อีกฝ่ายก็ขึ้นเป็น chain ที่ 4 ครับเป็น Ice Jade Creation ไม่รู้ว่าเอฟเฟกอะไรเราก็ปั๊มพลังกันต่อไป 4,600 เน้นๆครับและอีกฝ่ายก็ใช้เป็น Infinite Impermanent กันไปทำให้เราอดตีอีกรอบครับและไม่นำซ้ำก็โดนยิง life point ไป 2,000 point ครับแต่ไม่เป็นอะไรเราเซต2ใบแล้วก็จบ turn กันไปเลยเข้าสู่ turn ที่ 3 ครับทีนี้อีกฝ่ายทำการ special ออกมาเป็น Ice Jade Creation ครับแล้วก็ลดพลัง monster ของเราเรียกเป็น S Monster ประจำ deck อีกรอบครับเป็นอาเจลิเน่ตีมาด้วยอาเจลิเน่ครับเราก็ขึ้น chain 1 chain 2ครับเป็น Power of the Guardian พร้อมกับขึ้น chain 3 เป็น Piercing Darkness ทำการปั๊มพลังกันแบบกล้ามโตๆและอีกฝ่ายก็กดยอมแพ้กันไปเลย จบแล้วครับเกม 1 เข้าสู่เกมที่ 2 ครับรอบนี้เราก็ยังคงให้อีกฝ่ายเริ่มก่อนเหมือนเดิมครับเพราะว่าเรายัด hand trap มาเยอะมากการที่เราได้เริ่มทีหลังมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคอีกฝ่ายเปิดด้วย Time Tearing Morganite ครับแล้วก็จบ turn กันไปเลยคุณพี่เล่น deck อะไรวะเนี่ยเราก็เปิดด้วยเทนยีมาปุระครับทำการ normal เป็นแม็กซี1ตัวขึ้นลิงก์2ครับเป็นปรีดาแพนเวอร์เต้อนาคอนดาใช้เอฟเฟกต์อนาคอนดาครับทำการ special ออกมาเป็นไกอาไว้รอ fusion turn หน้านะครับแล้วก็ตีด้วยไอ้เจ้าเวอร์เต้อนาคอนดาถ้าเกิดว่ามันไม่โดนทำลายไปก่อน เข้าสู่ turn อีกฝ่ายเขาก็ได้ double draw ครับด้วยเอฟเฟกต์ของ Time Tearing Morganite พร้อมกับเปิดด้วย Pot of Prosperity ครับเช็ค top deck 6 ใบแล้วก็หยิบ 1 ใบขึ้นมือ และตามด้วยไรเกคิครับทำการทำลาย monster ทุกตัวใน field ของเราเอ้ยทำไมมัน lag แปลกๆวะเนี่ยสงสัยจะอยากได้คอมใหม่ ใครที่ยังไม่กดสมัครสมาชิกก็กดมาได้นะครับพวกท่านจะมีรายนามที่ต้นคลิปตีมาด้วยแม็กซี่ทะลุมาแค่ 250 point เท่านั้นครับเพราะว่าติดเอฟเฟกของ Pot of Prosperity แล้วก็เข้าสู่ turn ของเราครับเวนจริงๆจั่วได้เป็นแม็กซี่ครับมึงมาอะไรตอนนี้กูไม่ต้องการอีกฝ่ายก็ double draw กันต่อไปนะฮะเปิดด้วย Pendulum Alliance แล้วก็เป็น Battle Phase ครับตีมาด้วยแม็กซี่ครับทำไม deck คุณพี่ผอมแห้งแรงน้อยจังวะเนี่ยเราก็หาทางครับเพื่อที่จะพลิกสถานการณ์จากอีกฝ่ายเขาก็ใช้เป็น Time Tearing Morganite ครับแล้วก็ใช้เป็น Harpy Feather Duster เรียกเป็น Lechery ครับ search หนึ่งใบด้วยเอฟเฟกต์ Sky Iris และเมื่อ monster Amorphage ถูกทำลายครับจะได้ search การ์ดหนึ่งใบด้วยเอฟเฟกต์ของ Infection และเขาก็ทำการแปะ Pendulum Scale ครับเป็น Lechery ทำการ special Pendulum เป็น Odd-Eyes Phantasma Dragon ออกมายืนยิ้มเข้าสู่ Battle Phase ครับรุมตีนด้วย monster ที่เขามีครับทำให้ life point ตอนนี้ของเราเหลืออยู่ 1,750 เพียงเท่านั้นครับแล้วก็เป็น turn ที่ 8 ของเราโอเลโนทาน draw จั่วได้เป็นเวทชุบไฟครับ อันดับแรกก็เปิดด้วย Piercing the Darkness กันไปก่อน แล้วก็ใช้เป็น Fire Recovery ครับทิ้งการ์ดหนึ่งใบเป็น Mr. Volcano special ออกมาเป็นมาพุระครับ อัญเชิญแบบปกติเป็นจูนวอริเออร์และเมื่อมอนเหลืองของเราถูกอัญเชิญออกมา เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับจั่วได้เป็น Piercing Darkness และหลังจากนั้นครับทำการใช้ monster 2 ตัวอัญเชิญแบบ synchro เป็นไกอา Blaze The Force of the Sun แต่เป็น Power of Guardian ครับ และหลังจากนั้นใช้เป็นเวทชุบไฟทำการรีของไป 3 ใบ และเข้าสู่ Battle Phase ครับตีด้วยไกอา Blaze ของเรา หลังจากนั้นครับเอฟเฟกของเวทสวมใส่แล้วก็ Piercing the Darkness ก็จะปั๊มพลังให้เขา และหลังจากนั้นครับตีได้อีกรอบหนึ่ง อีกฝ่ายก็ขึ้นเป็น chain 2ครับ search หนึ่งใบเป็นการ์ด Amorphage และเราก็ซ้ำไปอีกที ปั๊มไปอีก 500 ครับ อีกฝ่ายถึงกับไส้แตกเดินทางกันมาถึงเกมที่ 3 กันแล้วนะครับเกมนี้เราก็ยังคงเลือกที่จะเริ่มหลังอีกฝ่ายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามือเรา hand trap เยอะเหลือเกิน เปิดด้วย Infinite Impermanence อีกฝ่ายก็ไม่สามารถใช้เอฟเฟกของน้องควีมได้ แต่ก็ไม่ไหวครับ มี Branded Fusion ครับทำการอัญเชิญแบบพิเศษ Albion the Sandfire Dragon เป็นร่างผสมครับของอัลบาสกับน้องเอเคเซีย แล้วก็จบ turn กันไปเลย เข้าสู่ turn ที่ 2 ครับ เราก็เปิดด้วย Piercing Darkness พร้อมกับใช้เป็นพรีไดครับ เพื่อที่จะ special ออกมาจาก deck แต่ก็โดนขัดครับด้วยน้องเอ็กเคลเซีย เราก็คงต้องเล่นเป็นแผน B นะครับ ใช้เอฟเฟกต์ Piercing Darkness จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็เปิดด้วย Fusion Armament ดีนะครับที่การ์ดใหม่ใบนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ล็อก Extra Deck ให้ลงได้แค่ Fusion เราก็รู้สึกว่าเออ มึงคุ้มค่า UR กูอยู่นะเนี่ย เปิดด้วยเอฟเฟกต์น้องควีมครับ special อัลบาสออกมาใช้เอฟเฟกต์อัลบาสทิ้งมือหนึ่งใบครับ เราก็ไม่รอช้าเปิดด้วย Snow Rabbit ต้องเคลียร์อัลบาสออกไปนะครับ ไม่งั้นเราโดนจับแดกแน่นอน แล้วก็ขึ้นเป็น synchro ครับ เรียกออกมาครับเป็นลาวาวาเอ็กซ์ลอดและเข้าสู่ Battle Phase ครับลาวาวาเอ็กซ์ลอดที่มีการใช้มอนเหลืองเป็นวัตถุดิบ เราก็จะได้ผลพลอยได้จาก piercing ทำการปั๊มพลังครับ อีกฝ่ายก็ขึ้นเป็น chain ที่ 2 ครับ แล้วก็ขึ้นเป็น chain ที่ 3 ครับด้วยลาวาวาเอ็กซ์ลอดแต่อีกฝ่ายก็ขึ้นเป็น chain ที่ 4 ครับ เป็น Infinite Impermanent กันไปทำการขัด effect monster ของเราครับ เราก็ทำได้แค่ทำลาย monster จาก battle เท่านั้น เขาเลือกที่จะ special ออกมาเป็นน้องเอเคเซียครับ ไม่รู้ว่าทำไม เอาบัสขาวก็ตายหากันไปครับ เราก็เลือกที่จะจบ turn แต่เพียงเท่านี้เข้าสู่ turn ของอีกฝ่ายครับทีนี้ normal เป็นโมเย่ครับ ไม่มีซอสโซในมือไม่เป็นไรครับ มี tuner ใน field อยู่แล้ว เรียกออกมาเป็นแกรนด์มาสเตอร์ชีเจียว ใช้เอฟเฟกชีเจียวครับ search หนึ่งใบขึ้นมือ และใช้เอฟเฟกของน้องควีมครับ เฮ้ยทำไมมันโกงจังวะเนี่ยมึงชุบมอนฟิวชั่นได้เลยเหรอ แล้วก็ขึ้น chain ที่ 3 ครับ block chain ด้วยโมเย่ทำให้เราไม่สามารถยิงการ์ดอีกฝ่ายได้แต่อย่างใดครับ ถือว่าเป็น play ที่ค่อนข้างว้าวอูสกันเลยทีเดียวไม่นำซ้ำครับ แม่ง search เป็น The Golden Sword Soul ด้วยทำการ special ออกมาครับเป็นเบลเด็กใช้เบลเด็กไป synchro ต่อครับ เรียกเป็น Bystial Dispater ใช้เอฟเฟกต์ Dispater ครับชุบออกมาอีกรอบหนึ่งครับ ใช้เอฟเฟกต์ของน้องเอเกเซียครับทำการ special เป็นไทเออร์ครับ ใช้เอฟเฟกต์ไทเออร์รีมูฟหนึ่งใบเรียกออกมาเป็นโทเค็นครับ และหลังจากนั้นก็เอาไปทำ synchro กันต่อครับ8บวก4เท่ากับ 12 ครับ เป็นดิสเปียนลูลูวาลิตและเข้าสู่ Battle Phase ครับ ตีมาด้วยเอาบัสขาวพร้อมกับตีมาด้วยไทเออร์ ไม่รู้ว่าตีมาทำไมแต่เขามีไอซอสโซโกลเด้นในมือครับ เราก็ทำอะไรอีกฝ่ายไม่ได้ครับ ก็คงต้องยอมรับชะตากรรมกันไป ไม่รู้ว่าเราจะตาย turn นี้หรือเปล่าเนี่ยฮะยิง life point อีกฝ่ายไป 1,000 point ครับ อีกฝ่ายตีมาด้วยไทเออร์ครับ ตีมาด้วยลูลูวาลิตครับ ตีมาด้วยดิสเพเตอร์ และในช่วงของ main phase 2ครับ อีกฝ่ายเรียกเป็นเวอร์เตอนาคอนดาครับ ไม่รู้ว่าเรียกมาทำไม และเขาก็จบ turn กันไปเลย และเป็น turn ที่ 4 ครับ เราก็คงต้องลาโลกไปแบบสมัครใจ เข้าสู่เกมที่ 4 ครับ เกมนี้เราเลือกที่จะเริ่มทีหลังอีกฝ่ายเหมือนเดิมครับ แต่ deck ที่กูเจอนี่ก็ <laughs> เป็น deck ที่มาแรงที่สุดใน meta game ช่วงนี้ครับ เจอกับ deck Snake Eye ครับอีกฝ่ายเรียกออกมาเป็น Black Witch ใช้เอฟเฟกต์ Black Witch เซตการ์ดหนึ่งใบครับเป็น b t a y o Normal เป็น Snake Eye Poplar ครับ เราก็ไม่รอช้าขัดด้วยน้องอุดาระกันไปทำการอัญเชิญแบบลิงครับ เรียกออกมาเป็นน้อง IP Mascarena และก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Poplar ครับ เปิดด้วยการ์ดเวทครับ เอาเดียเบลสตาร์มาเซตไว้ที่โซนเวทกับดักครับ ในช่วง end phase ก็ special ออกมาเป็นแบ็กวิชอีกรอบหนึ่ง และเป็น turn ที่ 2 ของเราครับ เรียกออกมาเป็นมาปุระกันก่อนครับ แล้วก็อัญเชิญออกมาเป็นไกอาเบลสและเรียกเป็นจูนวอริเออร์ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเขาขึ้นลิงก์แล้วมาเตะจูนวอริเออร์เราออกจากสนามไปนี่ก็ไม่ต้องไปกลัวนะ เราก็ยังมีแผน B อยู่ก็คือการเรียกออกมาเป็นไอ ไกอา Prominence นะครับโดยการใช้เวอร์เตอนาคอนดาแต่อีกฝ่ายก็เลือกที่จะไม่เตะมอนของเราออกไปครับแล้วก็ขึ้นเป็นบาโลนี่เดฟเลอร์กันก่อนและเขาก็เปิดด้วยน้อง IP มัสคาริน่าครับแล้วก็ขึ้นเป็น chain ที่ 2 ไม่รู้ว่าขึ้นไปทำไมด้วยซินฟูสปอยบรีเทเยลแล้วก็ขึ้นเป็น chain ที่ 3 ครับขัดด้วยบาโลนี่เดฟเลอร์เพื่อที่จะเหลือเอฟเฟกไว้ยิงการ์ดอีกฝ่าย1ใบครับถือว่าเขาเสียการ์ดไปแบบฟรีๆและแบ็กวิชก็กลับมาในสนามครับด้วยเอฟเฟกของตัวเจเองพร้อมกับบล็อก chain ด้วยป๊อปล่าเอาตัวเองมาแปะไว้ที่โซนเวทกับดักครับเอฟเฟกของน้องแบ็กวิชก็เซตเป็นซินฟูสปอยสเน็กไอเราก็ขึ้นเป็นลิงก์กันต่อครับเป็นเพรดาแบนเวอร์เตอนาคอนดาทำการจ่ายและ point 2,000 ครับก๊อปเทคเป็นมิราเคิลซิงโครฟิวชั่นทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษครับเป็น ace monster ประจำ deck ของเราไกอาโปรมิเนนซ์ตีไปด้วยไกอาโพมิเนนส์ครับอีกฝ่ายก็ตาย5กันไปครับแล้วก็จบ turn กันไปเลยใน turn ที่ 3 นี้เราก็มีเอฟเฟกต์ negate monster แบบตึงๆอยู่นะครับและอีกฝ่ายก็เน็ตหลุดครับ เดินทางกันมาถึงเกมที่ 5 กันแล้วนะครับใครที่ยังไม่กดสมัครสมาชิกก็กดได้เลยนะครับถือว่าเป็นการช่วยกันทำมาหาด้วย อีกฝ่าย special ออกมาครับเป็นเดียเบลสตาร์แบ็กวิชแบบไม่ขึ้น chain เราก็เลยไม่สามารถปาแม็กซีได้หลังจากนั้นเขาก็เปิดด้วยซินฟูสปอยออริจินสเน็กไอครับแล้วก็ขึ้นเป็น chain ที่ 2 ในทันทีทันใดเพื่อที่จะจั่วการ์ด1ใบครับเปิดด้วยสเน็กไอเอสครับเราก็ไม่กลัวครับปล่อยให้มัน search กันก่อนเปิดด้วย Unexpected ใดอีกฝ่ายไม่มีขัดแต่อย่างใดแล้วก็ normal ออกมาครับเป็นน้องอุระระถามว่าเฮ้ยพี่มึงเอาอุระระไปทำ synchro ทำไมวะทำไมไม่เอา Ghost Rabbit ไปใช้แทนมึงมีตั้ง2ตัวเดี๋ยวเรารอดูในช่วง Battle Phase นะครับตีด้วยไกอาเบสครับทำการเบิ้ลตีอีกรอบหนึ่งด้วยเอฟเฟกของไกอาเบสแล้วก็จบ Battle Phase ครับทำการหยิบโชว์อีกฝ่ายแบบตึงๆครับหยิบเป็นน้องอุระระหลังจากนั้นเซตเป็น Forbidden Droplet ครับจบ turn เข้าสู่ turn ที่ 3 ครับอีกฝ่ายเปิดด้วย Bonfire search 1ใบขึ้นมือเป็นป๊อปล่าแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ป๊อปล่าครับทำการ special ออกมาและ search 1ใบครับเป็น Divine Temple ใช้เอฟเฟกต์ของ Sinful Spoil Origin ครับส่งน้องแบ็กวิชกลับเข้าไปใน deck แล้วก็ search 1ใบขึ้นมือและเปิดด้วย Divine Temple ครับเอาไอ้งูเหลือมมาแปะที่โซนเวทกับดักและหลังจากนั้นใช้เป็นไม้กวาดขนนกฮาปี้ทำการเคลียร์แผงหลังของเราเวนจริงๆและหลังจากนั้นครับอีกฝ่ายก็เรียกออกมาเป็นลิงคูริโวนี่แหละครับสาเหตุที่แม่งโดนแบนใน TCG เอเวนและเขาก็ใช้เป็นเอฟเฟกของ Ash ครับแล้วก็ chain สวนด้วย Ash เหมือนกันกูมี1 Ash 2 Ash เป็น Double Ash อีกฝ่ายก็จบ turn กันไปเลยและเป็น turn ที่ 4 ของเราครับ Normal เป็น Ghost Ogre ครับอีกฝ่ายก็เด้งเอฟเฟกของ Temple ครับเราขัดด้วย Snow Rabbit อีกใบที่อยู่ในมือกันไปก่อนนะจ๊ะและหลังจากนั้นครับทำการอัญเชิญเป็นลิงก์2ครับเพรดาแพนเวอร์เตอนาคอนดาใช้เอฟเฟกของเวอร์เตอนาคอนดาครับทำการจ่าย point 2,000 เพื่อที่จะ special ออกมาแบบพิเศษครับเป็น ace monster ประจำ deck ของเราอัญเชิญฟิวชั่น เลเวล 11 ไกอา Prominence แล้วก็เป็น Battle Phase ครับตีด้วยไกอา Prominence เหลืออยู่100ครับ life point อีกฝ่าย และเราก็จบ turn กันไปเลย ตอนนี้มีขัดแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ เรามีโอกาสตายสูงมากเลยนะใน turn นี้ อีกฝ่ายก็ใช้เป็นเดวิลสตาร์ครับ เอามาเซตเป็นไอซินฟูสปอย และเขาก็เปิดเป็นซินฟูสปอย ใครแม่งเป็นคนคิดเอฟเฟกต์วะส่ง monster ใน field ไปอยู่ในโซนเวทกับดักนะครับ ทีแรกคิดว่าแม่งจะไม่โหด หลังจากนั้นครับขึ้นเป็นโบเลโรดซาเวชดราก้อนครับเข้าสู่ battle phase ครับทีนี้ตีมาด้วยโบเลโรดซาเวชดราก้อนครับกูเริ่มจะเข้าใจแล้วทำไม TCG เขาแบนพวกมึง อยู่กันครบเซตเลยนะครับเนี่ยทั้งไอ้โบเลโรดซาเวชไอ้ลิงคูริโบแล้วก็เป็น turn ที่ 6 ครับ เราเปิดด้วยมาปุระอีกฝ่ายก็ขัดในทันทีทันใดครับด้วยเอฟเฟกต์ของโบเลโรดซาเวชดราก้อนและหลังจากนั้นครับเราก็เรียกออกมาครับเป็นน้องคุริคาระทำการสังเวยเป็นซาเวชดราก้อนครับอีกฝ่ายก็กดยอมแพ้กันไปเลย จบแล้วครับกับ deck ไกอาเบลสของเราจะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะ support ช่องของเราตอนนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิก มีระบบ Super Thanks มีระบบ donate ใน Steam กันแล้วนะครับ สามารถแวะมาหย่อนกันได้นะครับ stream ทุกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ แล้วแต่อารมณ์ของเจ้าของช่องเลย ช่วงนี้ใครจะซื้อของใน Shopee ก็ฝากกดลิงก์ใต้คลิปก่อนไปซื้อด้วยนะครับ ผมจะได้ส่วนแบ่งประมาณ 5 บาททุกครั้งที่พวกคุณออเดอร์ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สาธุครับสาธุ deck ไกอาเบลส4เต็ม 5